โอเควัยรุ่นสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กันที่ นี่เลยเห็นไหม เห็นไหมไม่เห็นก็ซูม เห็นปะ เห็นยังเห็นยังผมอยู่กันที่ไหน ผมอยู่ที่นี่ไงชัดเจน บริษัทน้าคมน็อตซิ่งจำกัด นะครับผมวันนี้เราจะมาไล่น็อตกันทั้งสภาพสนิมเลยนะครับเพื่อนๆก็รู้ดีว่าดรีมน้อย110เราผมเพิ่งพาไปล้มมานะครับก็คือสภาพก็ยังเป็นสภาพยังไงก็คือซื้อมายังไงก็คืออย่างนั้น นะเว้นเสียแต่ว่าโครงที่เรามาทำกันเองแล้วก็มันก็ขึ้นสนิมไปตามกาลเวลาของมันใช่ไหมครับก็เดี๋ยววันนี้ มาไล่น็อตให้กันนะครับผมมันจะมีน็อตหัวเฟืองกับน็อตงานมือของน้าคมนะครับเดี๋ยวผมน่าจะเลือกเป็นงานมือนะครับเพราะว่างานมือมันสวยกว่านะครับผมแต่ น้าคมมีสินค้าตัวใหม่นะครับที่จะมานำเสนอวันนี้นะครับผมเป็นชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับผมนั่นก็คือ arm ใช่ครับมันคือสวิงอาร์มแต่เป็นสวิงอาร์มสแตนเลส นะครับผมสวิงอาร์มสแตนเลสนะทั่วท้องบนถนนบ้านเรานะครับสวิงอาร์มติดรถทุกรุ่นเป็นเหล็กนะครับหรือเป็นมีเนียมแต่ของแต่งจะเป็นมีเนียมนะครับแล้วก็หรือเป็นไทเทเนียมที่เราเห็นกันของช่างอิดนะครับแต่ว่าของน้าคมเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับตอนนี้น้าคมยังไม่ค่อยโพสต์เปิดตัวสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับผมแล้วก็จะจัดมาให้กับดรีมน้อย150คันนี้ด้วย นะครับผมก็เรื่องราคาความทนทานแล้วก็การใช้งานเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไปเข้าไปในร้านน้าคมกันเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่า ไม่ได้มาถ่ายน้าคมน่าจะเป็นปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านน้าคมมีอะไรเพิ่มเติมมาใหม่บ้างอะไรเป็นยังไงข้างในนะครับผมไปเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับผมนี่ สภาพหน้าร้านน้าคมนะครับมาดูกันนี่ไงสินค้าตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูของจริงนะอันนี้คือของมันอยู่ในตู้ นะพวกจานดุม RS ล้อ X-Max อะไรพวกนี้นะครับ พอมาข้างในก็ เป็นพวกงานน้าคมนะตรงนี้ก็มันจะมีให้เลือกมันมีทุกรุ่นอ่ะจะเอาอะไรอ่ะมันมีหมดนะพวกมือลิงเนี่ยมือลิง ต่างๆนะครับ พวกขาคาลิปเปอร์พวกหลายนี่ของน้าคมทำหมดนะพวกฟอร์ซ่า X-Max นะครับมีหมดเลย นะ มาดูของจริงที่ร้านดีกว่านะครับคือของมันเยอะของมันเยอะมากนะถ้าฝั่งนี้ก็ เหมือนกันอันนี้พวกบูทล้อ ไหมบูทล้อ ต่างๆบูทล้อพวกปลายแฮนด์ ต่างๆนะมันมีให้เลือกเยอะมากแล้วมันมีทั้งงานปกติแล้วก็มันมีพวกงานมือนะครับเราจะสังเกตว่ามันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมมันจะเป็นงานแบบนี้กับงานแบบนี้อันนี้ก็คืองานมือนะอันนี้ก็คือเป็นงานปกติ นะครับ ดูเอา นะกวาดไป เยอะเยอะเยอะครับน็อตชุดสี PCX มีหมดนะครับอันนี้ก็พวก X-Max นี่ปลายแฮนด์ก็เป็นงานแบบนี้นะครับก็มีเหมือนกัน มาแบบนี้ก็สวยนะครับแล้วแต่คนชอบอ่ะมันได้หมดอ่ะ มันได้หมดแล้วแต่คนชอบนะครับก็พวกนี้อันนี้พวกบูทใต้เครื่อง อันนี้บังโซ่นะครับอันนี้ตัวตั้งมือลิงสลักพักเท้านะครับแกนล้อมีทุกรถนะครับมีเวฟหน้าเวฟหลังเวฟปาวานหลังอาร์มปาวานอาร์มีเนียมอะไรก็ว่ากันไป PCX มีหมดนะครับ KR X Max มีหมดเลยนะครับดูเอาเห็นไหม มีหมดเลยนะครับอันนี้น็อตพวกน็อตแท่นเครื่องนะครับฮิวเครื่อง LS อันนี้น่าจะเป็น สลักไอ ขาตั้งคู่นะครับอันนี้ก็พวกอาร์มใส่อาร์มประวาน อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็บูทล้อหลังตัวใหม่นะครับงานใหม่นี่บูตาก้า นะบูตาก้าเวฟนะครับนี่อันนี้ครอบคันสตาร์ทน่าจะใช่ นั่นแหละนะแล้วพวกข้างในนี้ก็จะมีของจุกจิก พวกงานสีอะไรนะผมก็มีนะครับ แล้วในส่วนของพวก สายเบรก อะไรเงี้ยมีหมดนะครับหรือว่าเป็นพวก งานเทพเนี่ยพวก อะไรอุดไปแฮนเดโซน่านะพวกน็อตพอตโคเคนนะครับไอชุดอันนี้เรียกว่าชุดแต่งปั๊มนะครับ ฝาเอ็นไลออนนะครับจาน กันสะบัด ปั๊มบนอิตาลี ฝานาคมนัสซิ่ง นะเป็นไทเท ประกับฮันนี่เวล นะครับมีหมด นี่พวกปั๊ม กระทุ้ง นะครับหรือว่าฐานทอง ปั๊มล่างก็มีพวกปักข้างพวกจ็อกพวกผีเสื้อ นะครับปักข้างสี่พอร์ต จ็อกผีเสื้อเล็กผีเสื้อใหญ่นะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับพวกนี้แล้วก็นี่พวกสายระบายทั้งหลายนี่คือมีหมดเลย นะครับอันนี้จะเป็นงานโชว์ที่แบบว่าเวลาลูกค้ามายืนหน้าร้านนะครับเลือกไม่ถูก ก็ให้เลือกจากตรงนี้แหละนะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับพวกงานสีก็มีนะงานไดอันนี้ก็เป็นงานไดก่อนนะคมนะครับแล้วแต่เราจะเอาเป็นงานเลดหรือว่างานไดทองไดสีไทเท นะฮะและนี่คือส่วนที่ผมจะมาไล่น็อตในวันนี้กันนะครับผมอันนี้ก็เป็นงานน้ำมือของนาคมนะเป็นงานมือนะครับหน้าเนี่ยเราใช้เป็นของเวฟนะครับน่าจะได้ นะจริงๆแผงคอดีมันจะแคบกว่าหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูต้องลองดูนะครับหลังก็ใช้เป็นของมีเนียม นะครับแล้วก็พวกปลายแฮนด์เนี่ยนี่ผมก็เลือกมาเองนะครับปลายแฮนด์ก็ประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้มั้งแล้วก็พวกน็อตอันนี้อุดน้ำมันเครื่อง นะครับผมอุดน้ำมันเครื่องอันนี้น็อตแข็งใช้เป็นของโซนิกนะครับน็อตแข็งคือเล่นเป็นงานมือหมดเลยแล้วก็พวก น็อตโช้คหลัง นะครับน็อตยึดท่อ น็อตยึดท่อแล้วก็พวกอะไรเนี่ย พวกน็อตจานดิสนะครับจริงๆมีอีกนะยังมีอีกเดี๋ยวผมยังนึกไม่ออกนะว่ามีอะไรเดี๋ยวเราจะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันขาดอะไรครับวัยรุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวให้รุ่นน้องนะน้องที่ร้านน้าคมเป็นคนไล่ให้เดี๋ยวเราต้องถอดท่อก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ ท่อนะครับมันเดินอยู่ข้างเครื่องเขาเนี่ยมันชนนะครับ เดี๋ยวน้องถอดตอนนี้ถอดท่อไปแล้วนะครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเปลี่ยนหมดเลยน็อต ตอนนี้อันนี้พี่จิวน้าหนูนวลทำให้นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนหมดเลย น็อต ยึดโช้คนะครับผมยึดตะแกรงอะไรเนี่ยคือเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดนะครับแล้วก็บูทเปลี่ยน สวิงอาร์มเอ้ยสวิงอาร์มน็อตตรงนี้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมือลิงกับสายเบรกเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะว่าต้องเปลี่ยนไหม แล้วฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะเดี๋ยวอาจจะเป็นพวกน็อตพวกอ๋อสเตอร์มันอยู่ข้างในอีกนะครับสเตอร์มันอยู่ข้างในอาจจะเปลี่ยนยากนะครับอาจจะไม่เอาที่เรามองเห็นก่อน เนี่ยหลังๆเห็นพวกนี้เนี่ยพวกนี้พวกน็อตแข็งเครื่องนะครับใช้เป็นของโซนิก นะพวกสเตอร์หน้าน็อตสเตอร์หน้าอะไรพวกเนี้ยมาแล้วแกนล้อสวยเฉยพวกเนี้ยเปลี่ยนหมดเลยเนี่ยที่เห็นในเนี้ยเป็นหมด เนี่ยอันนี้ก็ขายให้น้องขายนะครับเลยเดี๋ยวเราก็มาใส่น็อตใต้เครื่องนะครับสปริงเดี๋ยวดูก่อนสปริงไม่รู้ใส่ได้เปล่าถ้าใส่ได้เดี๋ยวก็เปลี่ยนสปริงด้วยนะครับ อันนี้ล้อเปลี่ยนชุดสีนะครับโอ้โหขาดไปแล้วนะเพราะว่าอันเก่าเพียกเดินพอท่อมันละลายนะครับอันนี้หน้าหนูเลยเดินหลบมาเลยนะครับ ซึ่งมันไม่โดนชุดสีเลยนะครับดีมาก แมวที่ร้านนาคมนะ เฮ้ยพอเปลี่ยนแล้วมันดูดีว่ะ <laughs> รถสนิมแม่งดูมีราคาขึ้นมาเลย <laughs> นะครับนี่แกนล้อน็อตโช้คนะครับนี่ไปตรงนี้อีกแล้วนี่น้องกำลังไล่น็อตแข็งแล้วนี่น็อตยึดปิดอาร์มนะครับ ฝั่งซ้ายเสร็จแล้ววัยรุ่น ฝั่งซ้ายไปแล้ว นี่เป็นไงดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้เอามาแล้ว อันนี้เอาเป็น น็อตงานมือนะครับเดี๋ยวหยิบมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมบอกน้องว่าตรงไหนที่เห็นเป็น น็อตอ่ะคือเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับเนี่ยพวกนี่พวกเป็นข้างเอ้ย สปริงอะไรเนี่ยคือเปลี่ยนหมดเลย อันไหนเห็นก็คือเปลี่ยนให้หมดเลย มันดูดีมันดูดี นี่ก็เปลี่ยนแล้ว
อ่ะพี่ญี่ปุ่นทำเกินว่ะ
อะ
ญี่ปุ่นทำเกินว่ะ
ทำเกินหน่อยน็อต <laughs> ใส่ให้ครบนะไม่ใช่ใส่ให้เหลือนะ โอ้ยหลายตัวจังเลย นี่เล่นกับแมวได้ครับเวลามาร้านน้าคมเพราะน้าคมแมวประมาณ20 กว่าตัวนะ ไอ้พวกนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะพวกนี้ไอ้พวกนี้ตัวใหญ่หมดแล้วแหละ ใช่ไหม รุ่นนี้หูพับด้วยเว้ย โอเควัยรุ่นเสร็จแล้วนะ เอาไล่ดูนะครับนี่น็อตจานบูท นะครับแล้วก็น็อตไอแกนล้อเนี่ยใช้ของเวฟนะครับใช้ของเวฟได้เพราะว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะไม่ล้นแต่ถ้าใช้เป็นของพวกหัวเฟืองนะคมที่มันมีตัวเมียมีตัวผู้นะครับเดี๋ยวว่าแกนมันจะพ้นแต่ถ้าแบบเนี้ยได้นะครับ แล้วก็พวกน็อตชุดสี นะครับนิดเดียวนี่น็อตแข็งน็อตเรือน เก็บหมดเลย นะครับน็อตแข็ง สปริงตรงนี้น็อตยึดท่อ นะครับเก็บหมดเลย น็อตนี้น็อตนี้ นะครับยันน็อตใต้ถังน้ำมัน นะครับเอาหมดเลย เก็บหมดเลย นะครับแล้วก็มีบูท ล้อหลัง นะมีบูทล้อหลังมือลิงแล้วก็มี สปริงนะครับสปริงตัวนี้เป็นเลส เปลี่ยนนะครับแต่ว่าสายเบรกยังเป็นสายเบรกเดิม นะครับแล้วก็มีตรงไหน ตรงนี้ ฝั่งนี้นะครับแต่ว่าน็อตสเตอร์ยังใช้ของเดิมอยู่นะพอดีมันเป็นของดุมเวฟร้อยไงเลยมันอยู่ข้างในเลยขี้เกียจเปลี่ยนนะครับนี่ฝั่งนี้ก็รอนะครับนี่น็อตขาด้านข้างสปริงเป็นของยามาฮ่านี้ นะครับน็อตสเตอร์หน้าน็อตแข็ง แล้วก็อุดจานไฟนะคมนะครับครบหมดเลย ครบนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะคมทำรถยนต์อยู่นะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บนะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับนะคมกันนะคม นะครับเดี๋ยวรอให้แกทำรถกระบะคันนั้นเสร็จก่อน โอเคนะครับตอนนี้ไล่น็อตเสร็จแล้วตอนนี้ผมอยู่กับน้าคมแล้วนะครับไปหาน้าคมกันดีกว่า น้าคมสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่เบล
เป็นไงบ้างครับนะช่วงนี้
นะเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ครับ
นะเรื่อยๆ
งานหน้าร้านก็วันนี้สุดๆเลย
สบาย โอ้โห <laughs> ตั้งแต่เช้า9 โมง
ครับ
มึงจะเสร็จเหลืออีกคันนึง เหลืออีกคันนึง
มี จัดสภาพรถ
เหลืออีกคันนึง
ครับผม
วันนี้ก็เยอะหลายคัน
ครับแล้วคือช่วงนี้คือแบบขายไม่ทันเลยครับนะได้ข่าวมา
ทำเหมือนเดิมครับทำไม่ทันครับทำไม่ทันนี่ก็ออเดอร์ซีลวดต่างประเทศก็เยอะ
ทำไม่ทัน ครับ
ต่างประเทศก็เริ่มเปิดแล้วก็เริ่มเยอะแล้ว
ส่งได้แล้วใช่ไหมครับนะ
ส่งได้แล้วเริ่มเยอะแล้ว
ตอนนี้นะส่งไหนบ้างแล้วครับช่วงนี้
ก็ส่งหมดครับมาเลฟิลิปปินส์
ครับ
ลาวอินโด
กัมพูชามีไหมครับนะ
กัมพูชามีพม่ามีหมดส่งหมดแล้วตอนนี้ ครับ
ในอาเซียนใช่ไหมครับนะคือส่งหมดเลย
ใช่ครับในอาเซียนส่งหมด
โอ้โห
ส่งหมด
สุดจริงๆซี่ด้วยยังขายดีนะครับนะแบบส่งที่เป็นพันเลยโอ้โห
ครับ ซีลวดไม่ทันครับไม่ทันครับทำไงก็ไม่ทันครับเพราะว่ายอดมันเยอะมาก
ครับ ครับเยอะ ใช่ครับ
ยอดมันเยอะมาก
เพราะมันแข็งแรงนะครับนะ
ใช่ครับของน้ารับประกันครับ
รถผมก็ใส่อยู่ทุกคัน
100%
แข็งแรง
100%
แววยันชาติหน้า
ใช่ครับขายดีที่สุดแล้วครับตอนนี้
<laughs> ครับผม โอเคครับนะคือรู้สึกว่าตอนนี้นะมีงานตัวใหม่เลย
โอ้เยอะครับมีเยอะนะทำเยอะแล้วล่าสุดก็เดี๋ยวให้เบลเอาไปใส่เอาไปลองเลย
ครับผม ล่าสุดเลยครับ โอ้จริงเหรอครับนะ
เอาไปลองเลยเดี๋ยวให้ไปเลย
จริงเหรอ
อาร์มสแตนเลสโอ้ ยาก
เดี๋ยวอันนี้นะครับนะ arm สแตนเลส
arm สแตนเลส arm สแตนเลสนี่ฮะ
สแตนเลส
สแตนเลสนะครับน้ำนะครับสแตนเลส นี่เลยนะคมน็อตซิ่ง
นี่แพ็กเกจใหม่ของน้าเลยนะครับ
ครับ กล่องใส่ arm ครับ
ครับผม
เอาได้ครับ
นะครับ คือท้องถนนบ้านเราเนี่ยจะมีติดรถหลักๆเลยคือจะเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กเริ่มเดิมเป็นเหล็กแล้วก็มีเนียม
ครับ มีเนียม
ครับ
ครับผม
ของน้าเป็นเลส
สแตนเลส
สแตนเลส
โอ้โห
โอ้โหโคตรยากครับโคตรยากยากมาก
โคตรยาก น้านึกยังไงครับถึงทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
ยากมาก ก็จริงๆคิดจะทำนานแล้วจริงๆอะนะทำนานแล้วล่ะแต่ว่า QC อยู่ใส่รถ
อ๋อ
QC อยู่3 คัน
test ใช่ไหมครับ
test ปีนึงแล้วรู้แล้วว่าไม่มีสะเทือนแน่นอนเพราะว่า ยูนิเทน
ครับ
ตรงพวกบูทเนี่ย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่เบลไปลองดู
ครับ
เดี๋ยวไปลองดูเลยแล้วจะรู้เลยว่าของจริงเป็นยังไง ไม่มีครับไม่มีบิดมีเบี้ยวแน่นอน
คือพวกบูธที่อยู่ตามท้องถนนครับนะจะเป็นพวกยังไง
บูทยาง
ของบูธยาง
บูทยางครับของน้าให้บูทยูนิเทนเลยครับ
โอ้
ออกตรงออกตัวนี้ไม่ต้องกลัวบิดเลยครับไม่ต้องกลัวกระชากขาดแน่นอน
อันนี้คือความพิเศษของน้านะคือ
ใช่ครับแล้วของน้าเป็นสแตนเลสทั้งดุ้น
ท้องถนนเขาจะไม่ใส่กันบูธยูนิเทน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
มันแพงครับมันแพง
อ๋อมันหลักๆคือเพลง
ครับมันแพงมันแพง
ครับผม ดู
มันแพงถ้าเป็นยางมันตัวไม่กี่บาทแต่ถ้าเป็น
ครับ
ยูนิเทนนี่แพงมาก นี่ครับ
นี่มันคือบูธตัวมันคือบูธตัวนี้
นี่ฮะบูท เนี่ยบูทเป็นยูนิเทน
ครับ อันนี้คือหน้าตาไม่เหมือนบูธที่เราเห็นกัน
ไม่เหมือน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 
ทั่วไปเลยครับนะ
เนี่ยชิ้นงาน
น้ารับประกันเลยว่า
โอ้ย
โอ้
หายห่วงครับ คุณภาพล้วนๆครับของน้า
ให้ดู
ออกมานี่คุณภาพล้วน
ตัวจริงเลยนะครับสแตนเลสนะ
ๆไม่ต้องกลัวครับสแตนเลสอันนี้มันพัน
อ๋อ
พลาสติก
แรปมา
แรปมาเนี่ย
ครับ
เห็นไหมฮะเนื้องาน
สแตนเลสนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเกรดตัวอันไหนครับนะ
สแตนเลสกล่อง316นะครับ
316
หนามิล 3หนามิล3 เนี่ยฮะ
โอ้ หนาจัดเลย
ตัวนี้ตัวแป้นก็เป็นสแตนเลสหมด
สแตนเลสหมดเลย
นะ สแตนเลสหมด
ทั้งเส้นเลยใช่ไหมครับนะ
ทั้งเส้นเลยครับสแตนเลสทั้งเส้นเลยครับ
ครับผม
นี่ครับ
อุ้ยแต่ว่านะครับนี่เลย ไม่เคยเห็นเลยครับบนท้องถนน
ครับเนี่ยครับหนาเตอะเลยครับ
ปกติเขาจะเห็นกันเป็นแบบหูมันหูปลาวาฬ
หนา เป็นหูปลาวาฬใช่ครับนี่ผมทำให้เป็นแบบนี้หมด
อ๋อ ก็คืออารมณ์เหมือนกับ arm เดิม125
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะจะเช็ดให้ดูนะครับคือตอนนี้มัน
เดี๋ยวเช็ดให้ดูเพราะตอนนี้มัน
ปึ้งมันอยู่ในแพ็กเกจนะน้ำมันรอนสัน
คือ
ครับ
เนื้องานนะครับไม่ต้องกลัวครับ เห็นไหมครับเนื้อตะเลด
ชัดเจนครับนะ
ชัดเจนครับ
แววเลย
ครับความคงทนนะครับใช้ไปเลยครับ
ยันขายรถ
ใช่ครับไม่มีบิดไม่มีหักครับไม่มีบิดไม่มีหักเพราะว่านะ
ครับ
QC ไว้3คัน ใส่ QC ไว้ปีงนะครับ
ครับ
ลองลืมมาดูแล้ว ลูกค้าก็ มันจะมีนะครับอย่างอันเนี้ยจะไม่ได้ใส่บังโซ่
ครับไม่ใส่บังโซ่
จะมีใส่บังโซ่ก็ไม่ใส่บังโซ่บอกได้
ครับ ครับผม
นะครับ
มีกี่แบบครับนะตอนนี้ที่น้าทำมาครับ
ก็มีหมดทุกรุ่นครับเวฟ LED เวฟ110เวฟ125อะไรมีครบหมด
ยืดไม่ยืดครับ
ยืดมี
ยืดมีด้วย
ยืด
ประมาณกี่นิ้วครับนะ
1 นิ้ว
1 นิ้ว
ยืด1 นิ้วก็ส่งสำนักแข่งไปหลายสำนักแล้วเดี๋ยวดูงานแข่งเวฟ ช่างพงช่างพัดเอาไปใส่หมดแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวรอดูในสนามอีกทีนึงว่าจะ ดูเด็ดขนาดไหนใช่ครับ
เป็นยังไง ครับผม นี่แล้วก็ไอตัวนี้นะครับใส่ตัวแต่งหางปลาของนาคมได้
ใช่ครับใส่หางปลาได้
นะครับ นี่ตัวแต่งหางปลานะครับใส่ได้เลย
นี่ครับ นี่ครับเป็นสแตนเลสหมดนะนี่แป้นเปิ้ลนี่เป็นสแตนเลสหมด
ครับ แป้นสแตนเลสน็อต
ใช่ครับ
ตัวเมีย
น็อตสแตนเลสหมดครับ
สแตนเลสหมดเลย
ครับ
หูนี่ก็สแตนเลส
นี่ ก็หนาไม่น้อยครับ
ครับทำยากไม่ใช่ครับนะ
โอ้โห ยากมากครับยากมากยากมากแต่ว่าคุณภาพ
ครับ
ได้เลยครับ
เหลือไปเลย
คุณภาพได้เลยครับ
ครับผม
เนี่ยอันนี้ก็หนา3 มิลครึ่ง
นั่น
นะเฉพาะตัวแผ่นปิด
ครับผมแผ่นปิดนะฝาปิดตัวนี้
ครับ ตอนนี้ก็พร้อมวางตลาดแล้วครับ
พร้อมวางแล้ว
ครับพร้อมวางตลาดแล้วครับ
นะครับ
ก็ภาคใต้เดี๋ยวกำลังจะส่งไป
ครับผม
น้ำบงน้ำบอย น้ำโป้งเลสซิ่งอิ่มซับ
ภาคใต้
ครับ
ชุมพร
ชุมพรครับ
นาบอยนครศรี
น้ำบอยนครศรีธรรมราชเสียโป้ง โป้งเลสซิ่งอยู่ไหนวะ อยู่สงขลา
สงขลาครับผม
สงขลา เนี่ยฮะแบรนด์นี้ครับซื้อได้เลยครับ
แท้นะครับ
ครับ
เรื่องน้ำหนักนี่คือเบา
น้ำหนักเบาครับน้ำหนักจะเท่ากับ arm เดิมนะครับ
โอ้
เท่ากับ arm เดิมเลยครับเท่า arm เดิม
สแตนเลสนะแล้วหนาด้วยนะ
ใช่ครับฮะงานสวยครับเงาวับ
หนาด้วย ครับผม โอเค
ครับอย่าเอาราคานะไปเทียบกับงานมีเนียมนะครับเพราะว่ามันคนละเกรดกัน
ครับผม คนละเกรดกัน
คนละเกรดกัน
ครับผม
นะครับการชงการเชื่อมนี่ยากมากค่อนข้างจะยากครับยาก
ครับสแตนเลสนะ
ใช่ครับพวกนี้เชื่อมก็บิดอะไรนี่ฮะดูงานเชื่อมครับงานเชื่อม
ครับผม ดูคานนะครับมีดามเรียบร้อยหมด
มีดามใส่ได้หมดครับ QC แล้วครับ QC แล้วผ่านครับผ่านแน่นอน
สวยเลยครับนะ
นี่ฮะตัวนี้ก็มีให้หมดตัวใส่ยงใส่ยางอะไรมีให้หมดใส่ยางรองโซ่อะไรก็มีให้หมด
อ๋อนี่ ก็เหมือนเดิมๆตามลมเหมือนเดิมๆ
ใช่ครับใส่ได้หมดครับใส่ได้หมดครับ
ครับผมใส่ยางรองโซ่ได้
ใส่ได้หมดครับ อันนี้คือไม่มีตัวใส่บังโซ่
ครับผม
เดี๋ยวอันเนี้ยอย่าว่างงงี้เดี๋ยว พี่เบลเอาไป test ดูก็รู้ ได้ข่าวว่ามีดีม150นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวลองเอาไปใส่ดูแล้วจะร้องว่าโอ้โห อ้าวมาอีกแล้วกูนรถเอาหลานไปหน่อยเร็ว แล้วก็อันนี้ตัวมีบังโซ่
ครับ โอ้ยบังโซ่นะครับคืออยู่ที่เราสั่ง
อยู่ที่เราสั่งอยู่ที่เราสั่ง
นะครับคือบอกก่อนว่ารถผมอ่ะบังโซ่เดี๋ยวใส่แล้วมันจะชน
ใช่ครับ
โค้ง
มันมีบังโซ่มีบังโซ่
นะครับ เลยสั่งน้าคมไปว่าเอาเป็นแบบไม่มีบังโซ่นะครับ
หยิบ คัตเตอร์ให้ตา หยิบมีคัตเตอร์มา อันนี้เป็นตัวมีบังโซ่ ไม่ได้แพงนะครับ
ราคาบอกได้ไหมครับนะ
บอกได้ครับหน้าบ้านขายอยู่ 3,500 ครับ
3,500 นะครับ
ไม่ได้แพงอะไรเลยครับ
อาร์มทั่วไปก็พันกว่า
พันกว่าใช่ครับแต่ต้องอย่าลืมครับว่านี่เป็นสแตนเลสนะฮะสแตนเลส
ครับสแตนเลสกับมีเนียมมันคนละราคาอยู่แล้วครับนะ
มันคนราคาอยู่แล้วครับเพราะว่าวัตถุดิบมันก็ราคามัน ห่างกันประมาณ2 เท่าครับ
สองสามเท่า
2-3 เท่าใช่ครับ
สองสามเท่านะครับ
2-3 เท่า
ก็คือถ้าเป็น arm ทั่วไปครับนะบูทเนี่ยผมจะเห็นเลยครับจะไปก่อนเพื่อน
ใช่ครับเอาของผมไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
อันนี้เอาอันนี้ก็ไม่มีบังโซ่ไว้มีเหรอวะ
มีบังโซ่ครับ
อ๋อนี่มีบังโซ่มีใส่บังโซ่เนี่ย
มีบังโซ่นะครับ เราจะเห็นหูบังโซ่
เดี๋ยวไอ้แกะให้ดูตัวใส่บังโซ่
ครับผม
อันนี้คือตัวใส่บังโซ่ครับเดิมๆใส่ได้เลยครับบังโซ่เดิมใส่ได้เลยครับ
ครับผม ก็คือทรง arm เนี่ยมันจะเป็นทรง arm ปลาวาฬนะครับ
ใช่ครับใช่ครับทรงงามประวาน
แล้วเวลาไปใส่บังโซ่ต้องใส่บังโซ่ของอะไรครับ
ก็ถ้าปลาวานก็ใส่ปลาวานเวฟก็ใส่เวฟใส่ของใครของมันได้เลยใช่ครับใส่ของใครของมันได้เลยของเก่าใส่ได้เลยครับ
อ๋อ อย่างนั้นเลยครับอ๋อ เราก็สั่งให้ถูกรุ่น
ใช่ครับสั่งให้ถูกรุ่นครับ
สั่งให้ถูกรุ่น ครับผมสั่งให้ถูกรุ่นนะ
ถ้าคุณภาพนะครับซื้อของนคมได้เลยครับ
ครับผม
รับประกันได้ครับ
อันนี้110i
อันนี้110i ใช่ครับใส่บังโซ่
110i ใส่บังโซ่นะครับนี่ดูหูนะครับสแตนเลส
นี่ครับ หูบังโซ่นะครับสแตนเลสนะครับ
สแตนเลสเหมือนกัน
ครับ
นี่
เนี่ยฮะเหมือนเดิมครับทุกอันออกมาเหมือนกันหมด
บัง โซ่ล่างด้วยนะมีล่างด้วย
ใช่ครับใส่ด้วยครับนี่ครับเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ
ล่างเนี่ย ตำแหน่งเดิมหมดเลยนะครับ
ตำแหน่งเดิมหมดเลยครับนี่ครับ ใส่ได้ครับยาง
ครับดูบูทดูบูท
รองบังโซ่
ดูบูทครับดูบูทนี่ไหมบูทมาสีดำ
ใช่ครับบูทยูนิเทนครับบูทยูนิเทนไม่บิดแน่นอน
ยูนิเทน ครับผม
เนี่ยเหมือนกันครับเหมือนกันทุกตัว
3 มิลครึ่งใช่ไหมครับนะ
เหมือนกันทุกตัว
ฝาปิดนะครับตัวนี้ใส่ตัวแต่งได้นะครับใส่หางปลาแต่งนะคมได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับมีหางปลางานมือสวยๆเดี๋ยวหยิบให้ดู
ครับผม
หยิบหางปลางานมือหน่อยเร็วนี่พวกนี้หางปลางานมือ
นี่ งานใหม่นะครับ
ครับงานใหม่
นะผมก็มีงานออกมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับขายงานนะสบายใจได้ครับมีออกมาให้เล่นเรื่อยๆใช่ครับ
นะครับ เว็บก็มาเรื่อยๆ ฟอร์ซ่ารถก็เพิ่งมาน้าก็มาแล้ว
มาแล้วฟอซ่าก็ส่งไปทำเครื่องแล้ว
ตัว
เนี่ยฮะงานมือนะครับ
<laughs>
งานมือ
โฟกัสหน่อย นะครับเป็นไง
งานมือ
ชัดเจนนะ
ครับ
ชัดเจนเลยนี่คือใส่กับอาร์มนาคมได้เลย
ใช่ครับใส่ได้เลยครับสวยมากครับสวยมาก
เดี๋ยวดู
เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ อีกก้นหอยอีกลายอยู่ไหนอ่ะ นี่ฮะ ไงฮะยังรอ
เนี่ยสวยเลยรอเลยครับนะ โอ้ รอเลยจริงๆโอ้โห
ครับ เดี๋ยวพี่เบลเอาไปลองดูแล้วจะรู้ว่า คุณภาพน้าเป็นไง
ครับนะ
คุณภาพน้าเป็นไงลองดู อันนี้ก็ลงเครื่อง CNC มาอีกหลายเครื่อง
ครับผม
ครับ
ผลิตไม่ทันแล้ว
ลงเครื่อง CNC มาหลายเครื่องแล้วก็งานมีเนียมก็เดี๋ยวจะมีให้เล่น
<laughs> ครับผม ครับผม
งานสวยๆ เอาแผ่นรองจานมาดูหน่อยเร็วแผ่นรองจานระเบเซอร์ครับงานเพิ่งเสร็จแล้วครับหมาดๆ
มาดูสินค้าใหม่ของน้าคมนะครับ
นี่ก็พวกแผ่นรองจานนะครับ
ครับนะ
แผ่นรองจาน
spacer อันนี้เป็นพวกใส่จานแบนไหมครับนะ
เบเซอร์รองจาน อันนี้จานแบนอยู่นี่อันนี้จาน
อ๋อจานแบน
หน้าเดิมหน้าตรง
พวก 125
นะครับ ใช่
ไปใส่จาน
ครับใช่ครับใส่ได้ทุกจานใช่ครับ
110i ประมาณนั้น
สวยๆนะครับ
ครับผมอันนี้แหละครับนะ
อันนี้ก็ จานมีออฟ10
อ๋อมี off
ครับ ครับ ครับ
ก็คือเป็นจานที่น้าขายอยู่นะครับ
ใช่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 นะก็สร้างจานนิชินขึ้นมา
จะเป็นสำหรับ ครับผม
ก็สร้างจานนิชินขึ้นมาเยอะ
นู่นเลยนะ ครับผม
ครับ งานสวยๆครับ
สวยๆเลย
มีเนียมแข็งๆคุณภาพล้วนๆครับ
ครับผม
นี่ก็เริ่มทยอยวางตลาดแล้วครับ
ครับผม
ด้านสเปคไหนได้ครับ
มีหมดแล้ว
ฮะนี่ก็เครื่อง CNC เดินหมดครับแล้วก็กันตก
ครับผม
ล่าสุดก็กันตกฟอร์ซ่านะครับนี่ครับสามารถยกได้นะครับ
นี่ฟอร์ซ่า350นะครับผมน้าคมน็อตซิ่งชัดเจนนะ
ครับผมมาซิ่งชัดเจน
ครับผม
สามารถยกล้อนะครับเอามือสอดเข้าไปแล้วยกได้
ยกได้ เลยครับ
เลยสอดเพราะว่าฟอร์ซ่านี่ท้ายค่อนข้างจะหนัก
รับประกันเลย
เวลาถอดกันตกออกแล้วยกยากมาก
ใช่ครับ
เอานี่ครับยกได้เลยถอดยกได้เลยรถไม่อยู่รถให้ช่างพัดทำงั้นก็จะให้ดูที่รถแล้ว
<laughs>
ส่งไปให้น้องทำ
ไปหมกอีกแล้ว
ไปหมกอีกแล้ว
ครับ
ทำมาไม่เคยได้ขี่สักคัน ทำมาจอด
ไม่มีเวลา ฟอร์ซ่า X Max Wave ไม่ได้ขี่เลยครับนะ
ครับ ไม่ได้ขี่ครับทำมาจอด
นี่
เดี๋ยวจะลงไปใต้อยู่ครับเดี๋ยวจะลงไปใต้อยู่
ครับผม
เดี๋ยวลงไปใต้อยู่
แล้วลงไปทีนี้ FC ก็รอรู้จักอยู่แล้วแหละ
ครับ มีเสื้อไปแจกอยู่ครับรอได้เลยครับ จะไปเยี่ยมเยียนใต้อีก น่าประมาณ
ปีใหม่ไหมครับนะ
ปีใหม่
ประมาณปีใหม่
ต้องขึ้นไปใต้
ครับผม
จะไปกินขนมจีนหาดใหญ่
โอ้โหไปไกลกินไกลมากครับนะ
กินไก่ต้องกินขนมจีนหาดใหญ่เอาแวะไปหาพี่ปงพี่โป้ง
ครับผม ครับผม
พี่บงพี่บอยแวะไปหาหมดลูกค้าที่ใต้
ครับผม พวกอ่านลูกค้าส่งนะคม
ใช่ครับใช่ครับก็ฝากด้วยครับอาร์มสแตนเลสลองดูแล้วจะได้รู้ว่า คุณภาพเป็นยังไง
ครับผม
นะครับเดี๋ยว
นะครับช่องทางการซื้อขายติดตามนะครับ
ก็ในเพจก็ได้ครับในเพจก็ได้หรือ Facebook ก็นครมอสซิ่ง
เอาปุ๊บเฟซเพจขึ้นมาก่อนนะครับ
เอาเพจก่อนเพจก็ได้
แล้วก็เฟซส่วนตัวนะคม
ก็กิติทัศน์เชิดชูก็ได้ครับ
ครับผมโอเคก็คืออยู่ขึ้นที่ข้างนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
คู่เลยนะครับมีเพจกับเฟซนะ
ครับ ครับ
ไปเลือกเอา
อยู่เรียกเอาเรียกเอา
ครับผมโอเคครับนะ
ครับเดี๋ยวพี่เบลเอาไปลองเอาไปนะให้เอาไป test หนึ่งอัน
ครับผมขอบคุณนะครับผม
เดี๋ยวรู้ว่าดีจริงไหม
ครับ
ใช้ดีพี่เบลก็บอกต่อไปนะครับ
ครับผม
คุณภาพล้วนๆครับสแตนเลส
ครับผม
ไม่ราคาไม่ได้แรงมากครับจับต้องได้ครับ ผมขายอยู่ 3,500
ครับผมยาวๆใช้ยาวๆครับผม
ยาวๆครับใช้ยาวๆแน่นอน สนิมไม่ต้องกลัวครับ
โอ้ยสนิมไม่มี
ครับ
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีหักไม่ม
ไม่รูด
ี ไม่รูดแน่นอน
ไม่รูดแน่นอน
นะครับเนี่ยฮะงาน316สวย
ครับผม ครับผม
ๆโอเค
ประมาณนี้นะครับนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณนะคมมากครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับฝากกันด้วยนะครับกับงานนาคมทุกอย่างนะครับนะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ